อ่านักเรียนดูเลยนะคะจะอยู่ที่ตรงกับหน้า สิบเก้าแล้วนะครับ เป็นคะแนนเก็บได้ด้วยสะสมไว้อ่าเรามาดูกัน นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลย ในในการที่เราจะต้องเขียนวันที่นะลูกเขียนวันที่ไว้เลยนะข้างบน เหนือคำสั่งเนี่ยนะฮะตรงนี้เขาบอกเลยอ่านและคัดเองนี่เขาบอกไว้เลยคัดเองนะครับแต่ก็คือใช้ความตั้งใจเรียนอย่ารีบร้อน คัดให้เต็มตามบรรทัดตรงตรงกับบรรทัดเขาให้ตรงกันนะ ให้เต็มบรรทัดตามเขาสวยงามค่อยๆคัด นักเรียนไม่ต้องอายเวลาส่งหรืออะไรลายมือคนเราอ่ะ จะมาสวยเป๊ะตามนี้มันก็ยากอยู่นะส่งมาได้ขอให้ทำงานส่งถ้าไม่ส่งเนี่ยก็ต้องโดนตามทวงกันอีก นะส่งงานให้ตรงต่อเวลา ตรงเหนือตรงคำสั่งตรงนี้นักเรียนก็เขียนเลย วันพุธที่สิบเก้านะคะด้วยเลขไทย มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้วยเลขไทยนะคะ เสร็จแล้วตัวที่เป็นคำเหล่านี้เดี๋ยวครูจะแปลให้ให้ฟังเป็นความรู้รอบตัวอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ดูขั้นตอนการเวลาเราคัดก่อนนะครับดูให้ดีนะลูก นักเรียนเว้นสองบรรทัด แล้วคัดเว้นสองบรรทัดแล้วคัดมันจะได้เป็นคัดเราเองเนี่ย สองครั้งสองครั้งพอ โดยการเว้นสองบรรทัด แต่ถ้าเกิดลืมวิเว้นบรรทัดเดียวไม่ต้องไปลบนะลูกลบเดี๋ยวเลอะเทอะ แต่ถ้าเว้นสองบรรทัดมันจะสวยงามพอดีเลยเพราะว่าครูกะไม่ให้มันเบียดกับพวกสระอุสระอิอะไรที่มีนะ มันจะไม่เบียดไม่ชนกันเกินไปเว้นสองบรรทัด แล้วเราก็จะได้สองคำ นะคะลูก ให้ตรงเขาแนวนี้นะพอเราพอเราคัด อุบาสกช่องแรกเนี่ยได้ตามแนวเดี๋ยวตรงอื่นมันก็ตรงกันมา ตรงกันมาเอง นะ ทีนี้ ตรงคำนี้อกตัญญู ก็เว้นโดยการให้ตรงกับคำนี้ลูก ให้ตรงกับบล็อกที่สามบล็อกที่สองเนี่ยสามบล็อกเนี่ยนะลูก ให้ให้ตรงกับคำว่าอุบาสิกา นะมันก็จะได้สามคำ นะโทษทีนะเอ่อก็คือจะได้สามคำนะคะอกตัญญูคำที่หนึ่งให้ตรงตรงนี้นะตรงอุบาสิกาอันนี้ อกตัญญูคำที่สองตรงกับเสียงทาย อกตัญญูครั้งที่สามคัดสามครั้งนะคะให้ตรงกับสิริมงคลนั่นเองเนาะ เสร็จแล้ว พอบรรทัดต่อไปวันทำสวนะมันยาวใช่ไหมลูก อันนี้ครูให้คัดเว้นระยะให้เรียนดูให้สวยงาม สองคำพอเพราะคำมันยาว ถ้าอกตัญญูเนี่ยเอาสามคำนะลูกแต่วันทำสวนะคัดสามครั้งคัดสามครั้ง มาดูทีนี้ศิลปะวรรณคดี ก็เว้นสองบรรทัดเหมือนกัน ก็จะได้คัด สองครั้ง เมื่อเว้นสองบรรทัดนะจะได้สองครั้ง
ขนมอยู่เอาขนมมาโอ๊ตอ่ะ
ศาลเจ้าหลักเมืองเว้นสองบรรทัดเหมือนกันนะคะก็จะได้สองครั้ง
ขนม
ได้สองครั้งนะคะต่อไป คำว่าศาลาการประเรียน นะศาลาการประเรียน
อยู่ขนมเหมือนกัน
ก็เว้นสองครั้งเหมือนกันนะลูก จะได้สองครั้ง จรดพระนางคันแรกนาขวัญอันนี้ใช้สมาธิดีๆคำเหล่านี้วันนี้ต้องใช้สมาธิดีๆนะอย่าคัดผิดนะลูก พระนางคันลอลิงนะลูกพร้อมกาดลอลิง เราก็คัดเว้นสองบรรทัดมันจะคัดได้สองครั้ง เหมือนเหมือนกันนะ อ่ะลองทำดู ลองคัดดูนะคะแล้วเดี๋ยวฟังครูแปลความหมายไปเรื่อยๆนักเรียนลงมือคัดได้เลยนะครับ หรือชากินต่อหน้ากล้องไม่ได้นะครับ หลบกล้องไปก่อนหรือไม่ก็ อ่ะ เรามาดูนะ คัดเลยนะคะคัดเลย อ่านะโมตั้งตั้งใจก้มหน้าก้มตาคัดและคัดสวยๆนะลูกส่วนสีตรงเนี้ย ผู้หญิงก็ชอบกันอ่ะเขาก็ระบายนี่เป็นนางเอกในวรรณคดีไทยนะเนี่ย ก็คือนักเรียนไม่ ไม่อยากระบายทึบครูก็บอกแล้วให้ตัดเส้นด้วยได้ตัดเส้นด้วยดินสอสีนะหรือไม่ก็ อยากระบายทึบก็ระบายไปสวยงาม ถ้ามาเรียนได้เนี่ยเขาจะมีบางทีเขาจะมีอ่าให้ลำนะพวก ครูนาฏศิลป์เนี่ยก็จะให้มาลำให้ดูให้นักเรียนชมเนี้ย เนาะ แต่ทีนี้ก็สถานการณ์แบบนี้นะมันก็ มันมีความจำเป็นนะเนาะที่เราจะต้องแยกย้ายกันอยู่ อืมทีนี้นักเรียนดูสิ เราต้อง ระวังนะเพราะคำศัพท์มันต้องต้องระวังตรงเนี้ยนะตัวสะกดอะไรต่างๆเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวครูแปลให้ดูทีฟังไปทีละคำ พร้อมๆกับนักเรียนก็คัดไปพลางๆแต่อยากรู้มันนี่ครูสรุปย่อๆอยากรู้มา พิมพ์เข้าไปเลยลูกพิมพ์เข้าไปใน Google เลย อยากรู้ ศาลเจ้าหลักเมืองมีที่ไหนบ้างจังหวัดอะไรบ้างพิมพ์เข้าไปเลย พิมพ์แค่นี้เขาบอกมาหมดเลย นะที่ที่โด่งดังที่นักท่องเที่ยวชอบไปชมกัน ไปถ่ายรูปไปกราบไหว้บูชาศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยนะ อ่ะ ดูนะคะ คำแรก ค่อยๆคัดนะลูกอย่ารีบร้อน แล้วก็ขอให้ส่งตรงตามเวลานะลูกอย่าหมักหมมงาน มันไม่ได้เยอะอะไร นะเรามีเวลา เรามีเวลาคัดได้ถึง เที่ยงห้าสิบเนี่ย นะคะ ค่อยๆคัดใจเย็นๆอ่ะ อุบาสกก็คือเป็นเอ่อทางศาสนาพุทธเรานะอุบาสกอุบาสิกา ก็คือเวลาพระสงฆ์ท่านใช้ กล่าวหรือพูดถึง ถ้าเป็นชายฝ่ายชายก็เรียกอุบาสก ถ้าฝ่ายหญิงก็เรียกอุบาสิกานะชายอุบาสกหญิงอุบาสิกานะคะเวลาพระสงฆ์ท่านเรียก เรียกพวกเรา เสี่ยงทายเสี่ยงทายนี่ครูว่านักเรียนต้องรู้แหละตามวัดตามศาลเจ้าตามที่เป็นมีเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น <coughs> แล้วแต่วิธีการหลากหลายก็มีที่เห็นก็คือเขย่าอ่ะเขย่าติ้วอ่ะลูกที่เขาว่าอะไรอ่ะเสี่ยงเซยมซีอ่ะ นะเสี่ยงทายเขย่า เขย่าแล้วต้องให้ออกมาจากกระบอกเนี่ย ไม้เดียวเท่านั้นนะไม้เสี่ยงทายเนี่ยหล่นมาไม้เดียวแล้วลูกไม่ใช่เขย่าจนหล่นออกมาเยอะแยะต้องเอาใหม่นะ เสร็จแล้วมันก็จะมีหมายเลขหมายเลขให้เราดูแล้วเราก็ไปเทียบ ไปเทียบหมายเลขนี้เขาก็จะมีใบตัวพิมพ์ เคยเห็นไหมครับใครเคยเห็นไหนบอกครูเคยเห็นไหมครับนโมเคยไปเห็นไหม
ไปทำด้วย
เออเขาก็นั่นแหละเนาะนโมเคยเห็นไหมเวลาเขาใบไอ้เขย่าเสียงเซยมซีอะเนาะ แล้วเขาก็จะเอาหมายเลขเนี่ยไปเทียบไปอ่านว่า มันดีไหมถ้าไม่ดีก็เขาให้เอาใหม่ได้อีกครั้งนะแต่ถ้าสองครั้งแล้วยังไม่ดีจบข่าวก็อาจจะมีการไปทำบุญไหว้พระสะเดาะเคราะห์ไอ้แก้ดวงไอ้ต่างๆตามความเชื่อ หรือบางคนเนี่ยถ้าอ่านแล้วดี มีโชคมีลาภก็เอาหมายเลข ที่ได้ตรงนั้นอะไปเล่นหวยก็มีไปเสี่ยงดวงนะ ก็มีแล้วแต่นี่เป็นความเชื่อคนไทยเราแล้วก็ เขาก็จะมีการทำนายแต่เดี๋ยวนี้บางทีมันเป็นแบบทันสมัยครูเคยเห็นบางวัดเป็นใช้ระบบไฟฟ้านะหมุนเป็นวงล้อเลยนะพอเรากดปุ่มไปอ่ะพอหยุดที่เลขไหน เราก็ไปดูไปดูตรง หมายเลขนั้นว่าเขาพิมพ์ว่าอะไร ไปอ่านดู นะ สิริมงคล สิริมงคลนักเรียนเดา ลองบอกครูซิมันคืออะไรคำนี้ ความหมายของมันคือสิ่งที่ทำไมคะเป็น
ความมงคล
ความ เออเป็นมงคลเป็นเจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าเป็นสิริมงคลต่อเรานะเป็นสิ่งที่ดีต่อเรา อย่างไปเนี่ยไหว้พระบางทีรีบก้มเลยครูรีบก้มไปเลยนะพอพระกำลังจะเริ่มพรมน้ำมนต์น่ะ บางทีครู ถ้าใกล้นี่ครูได้รับเต็มๆเลยน้ำมนต์ชุ่มเลย
เขาเรียกว่าแฉะทั้งตัวครูเล่นสงกรานต์โดยไม่ได้
นักเรียนบาง นะเป็นสิริมงคลบางบางวัดเอ่อบางทีเนี่ยพระเนี่ยอย่างผู้ชายอ่ะก็โดนได้ตามศาสนาเราเนี่ยก็ไอ้ที่เขาพระท่านใช้พรมน้ำมนต์ท่านก็เอาเคาะเคาะที่หัวหน่อยถ้าผู้ชายนะเคาะเคาะที่หัวนักเรียนเด็กๆอะไรเงี้ย เป็นสิริมงคล อ่ะ อกตัญญู ตรงข้ามกับกตัญญู อ่ะแปลว่าไม่ลูก อกตัญญูก็คือ เป็นคนไม่มีความกตัญญู นะ อกตัญญูแปล ว่าผู้ไม่รู้สึกถึงบุญคุณ ที่ผู้อื่นทำแก่ตนแสบไหมใครอย่าเป็นอย่างนั้นนะโอ้อย่าเป็นเด็กอย่าเป็นเด็กอย่างนั้นเลยนะอันนี้ คำนี้เนี่ย คือแต่แต่จริงๆแล้วเนี่ย ยุคปัจจุบันเนี้ยครูเห็นแล้วห่วงมากเลยสังคมยุคนี้ คือ เด็กหรือเยาวชนบางทีหมกมุ่นกับการเล่นเกมแล้วมีความโหดร้ายอารมณ์ร้อน ทำร้าย ทำร้ายพ่อแม่ได้อะคิดดูอะ ทำร้ายผู้ที่เลี้ยงดูเรามาได้ยิ่งพวกติดยาเสพติดนี่ไม่ต้องห่วงเลยทำอะไรแบบขาดสติ ไม่รู้เรื่องไม่รู้ความดีความชั่วอะไรแล้วนะยาเสพติดทำลาย ทำลายทั้งชีวิตทำลายทั้งคนข้างเคียงทำร้ายตัวเองอะไรสารพัด อ่านแล้วน่ากลัว อ่ะ วันทำสวนะ ใครเดาได้ บางทีในปฏิทินจะมีรูปภาพเป็นวาดภาพพิมพ์เป็นรูปพระก็แปลว่าวันนั้นเป็นวันพระอะไรเงี้ยนะปฏิทินแบบเก่าแบบแบบไทยแบบโบราณอ่ะ นะปฏิทินที่มีตัวเลขบอกวันที่ใหญ่ใหญ่ๆเลย ก็มีบอก ขึ้นกี่ค่ำแรมกี่ค่ำ แบบที่เราเคยเรียนทางจันทรคติมา วันทำสวนะนะคะก็คือในทางศาสนาพุทธของเราเนี่ย เป็นวันที่ ชาวพุทธเนี่ยนะ มามาประชุมเป็นมาประชุมกันของชาวพุทธศาสนิกชน เพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาพุทธของเราเนี่ยนะประจำสัปดาห์ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวันธรรมสวนะนั่นเอง โดย อ่าเราก็เรียกอีกสั้นๆว่าโดยวันพระนี้นะจะมีกำหนดตามปฏิทินให้ดูด้วย บางปฏิทินที่เป็นบอกแบบทางจันทรคติ ขึ้นกี่ค่ำแรมกี่ค่ำอะไรเงี้ยนะ นักเรียนไปเข้า Google ดูได้นะนี่ครูสรุปย่อๆมา ศิลปะ วรรณคดี เนี่ยอันนี้ภาพนางเอกในวรรณคดีไทยเรา การไล่ลำภาพวาดภาพอะไรเรื่องวรรณกรรมการประพันธ์บทประพันธ์บทร้อยกรอง เรื่อง นะ บทร้อยกรองวรรณกรรมวรรณคดีเรื่องอะไรรามเกียรติ์ขุนช้างขุนแผนอะไรที่เราเรียนกัน ล้วนแต่เป็นศิลปะที่ งดงามและชาวต่างชาติชอบนะ ไม่ว่าจะเป็นภาพ จิตรกรรมฝาผนังภาพวาด ปูนปั้นการปั้น นะประติมากรรมต่างๆนะภาพตัวหนุมาน แม้แต่การเชิดหุ่นกระบอกอะไรครูก็ชอบดูนะเป็นมี หนุมานนี่เป็นตัวเอกแล้วก็เชิดเก่งมากเลยเหมือนหนุมานมีชีวิตเลยนะ เป็นหุ่นเหมือนหุ่นที่มีชีวิตเลยเวลาเขาเชิดคนเชิดเก่งมาก อ่าเป็นนักท่องเที่ยวชอบ นะเป็น ความอะไรโดดเด่นเอกลักษณ์โดดเด่นของชาติไทยเราเลย ศาลเจ้าหลักเมือง มีหลายแห่งหลายจังหวัดนะอย่างอย่างศาลหลักเมืองกรุงเทพครูจะกล่าวถึงกรุงเทพของเราแล้วกันนะ ที่กรุงเทพเนี่ย อ่ะคัดไปพลางๆคัดไปฟังไป เป็นศาลที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นะเรียนประวัติศาสตร์ย่อมรู้ดีแล้ว เออเป็นราชธานีนั่นเอง ตามธรรมเนียมนะตามธรรมเนียมจะมีพิธีพราหมณ์พราหมณ์พิธีพราหมณ์นี่ก็คือจะนุ่งขาวห่มขาวนะพวกนี้จำเกล้ามวยผมมัดผมไม่ตัดผมนะพวกพราหมณ์ นุ่งขาวห่มขาว นะ จะใช้ ตามธรรมเนียมพิธีพราหมณ์นะคะเวลาจะตั้งศาลหลักเมืองเนี่ย และก่อนจะสร้างนะเป็นการทำพิธีเหล่านี้ก่อนที่จะสร้างเมืองขึ้นมานะจะต้องทำพิธียกเสาหลักเมือง เพื่อเป็นสิริมงคล ศาลหลักเมืองในกรุงเทพก็ท่านนักเรียนผ่านไปทางสนามหลวงใครเคยก็จะเห็นเลยว่า เอ่อ จะอยู่บริเวณมุมด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของท้องสนามหลวง นะสวยงามเป็นแบบไทยๆ ใกล้ๆกับกระทรวงกลาโหม ศาลาการประเรียน ศาลาการประเรียน อ่ะ คัดไปพลางๆ ก็คือเป็นอาคารที่สร้างขึ้นในวัดนะเพื่อใช้ประกอบกิจกรรมต่างๆทางพุทธศาสนา นะมีพระสงฆ์มานั่งเราก็เราก็ไปทำบุญไหว้ทำบุญกันก็ถวายอาหารภัตตาหารอะไรก็ได้ที่นี่นะแล้วก็จะมีพระสงฆ์มาปะพรมน้ำมนต์ให้เราเราก็นั่งข้าง นะนั่งที่พื้นกันพนมมือกันอะไรก็ว่าไป ศาลาการประเรียนก็คือใช้ประกอบกิจกรรมต่างๆของพุทธศาสนาในอดีตก็ใช้เป็นที่เรียนของ นะภิกษุสงฆ์สามเณร จรดพระนางคันแรกนาขวัญอ่าอันนี้อันสุดท้ายแล้วนะ ก็คือเป็นพิธีทางพราหมณ์อีกเช่นกัน จะนุ่งขาวห่มขาวนะก็มีการเป่าแตร เสียงดังแตรสังอะไรต่างๆเป่าเสียงนักเรียนนักเรียนนักเรียนเคยดูใน นะวัน วันสำคัญต่างๆของของไทยเรา อ่าเป็นพิธีทางพราหมณ์ซึ่งจะประกอบพิธีนะ มณฑลสนามหลวงนะคะ สนามหลวงจะใช้พิธีประกอบพิธีนี้เป็นพิธีปลุกเสกเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานนั่นเอง และเป็นและเพื่อเป็น จุดประสงค์หลักและเป็นเอ่อ ขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรได้ด้วย ก็จะมีพวกเกษตรกรชาวไร่ชาวนาปลูกข้าวอะไรจะมาและจะมาที่กรุงเทพกัน เพื่อมานะรับมานำเอา เมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานเนี่ยที่ได้รับการ ปลุกเสกจากพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเนี่ยนะ อ่ะคัดไปสวยๆตรวจทานดีพร้อมแล้ว ส่งได้นะลูกอย่าลืม ระบายสีให้สวยงามนะให้แบบ มีคะแนนให้ด้วย อ้าวน่ารักมากณัฐวัฒน์กำลังก้มหน้าก้มตา ดีมากลูก ส่งให้ตรงเวลาวันต่อวันทุกในชั่วโมงก็ส่ง ให้เสร็จในชั่วโมงเราไป นะ งานก็จะไม่ค้าง ประกรณ์ประกรณ์วงไพบูลย์มาอย่างครับ อ่ะมาแล้วเนาะ ตอบด้วยครับประกรณ์วงไพบูลย์อยู่เปล่า ฮัลโหล
ประกอบไพบูลย์มาแล้วครับ
ครับ ธนพลเลขที่สอง
ครับ
มาแล้วนะ ยกมือธนพลนะมาแล้ว ก็ ค่อยๆคัดนะครับ ตั้งใจคัดนะครับ และส่งได้เลย เดี๋ยวครูรอเช็คงาน ค่อยๆคัดให้สวยนะคะ มีคะแนนให้นะ ตั้งใจคัด